เบาหวานมีอันตรายค่ะ ทั้งระยะสั้นระยะยาวนะคะ และถ้าควบคุมได้ไม่ดี ระยะยาวก็ไปมีผลกับไตแล้วก็ดวงตาได้ เบาหวานเนี่ยขั้นต้นเราต้องบอกก่อนว่าแบ่งเป็น 2 ชนิดใหญ่ๆนะคะ ตัวที่เป็นไทป์ 1ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องของ autoimmune ป้องกันที่คงไม่ได้นะคะ เพราะเป็นภาวะที่ตับอ่อนเขาสร้างอินซูลินไม่ได้ ก็ต้อง เป็นไปตามธรรมชาติคือต้องฉีดอินซูลินไป แต่ว่า type 2 type 2เนี่ยสัมพันธ์กับภาวะเรื่องของอ้วนเรื่องของการกิน แล้วก็อาจจะมีเรื่องกรรมพันธุ์นะคะ ภาวะเบาหวานนะคะ ช่วงแรกเนี่ยอาจจะยังไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ถ้าดูแลเรื่องของการรักษาระดับน้ำตาลในเลือด การกินยาหรือว่าการฉีดอินซูลินได้ดีนะคะ แต่ว่าเมื่อระยะยาวเนี่ยเราจะต้องตรวจติดตามเรื่องของดวงตาแล้วก็ไตนะคะ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยตัวเบาหวานถ้าดูแลไม่ดีก็จะทำให้มีภาวะไตวายได้นะคะ ส่วนเรื่องดวงตาก็คือจะไปทำลายระบบจอประสาทตาได้ ส่วนขั้นแรกๆเนี่ยในกลุ่มที่ฉีดอินซูลินเนี่ยถ้าปรับน้ำตาลได้ไม่ดี เขาก็มีโอกาสที่จะน้ำตาลต่ำได้ แต่ถ้าปรับไม่ดีอีกบางครั้งน้ำตาลสูงก็มีภาวะเลือดเป็นกรดที่เราเรียกว่า DKA นะคะ ภาวะเลือดเป็นกรดนี้จะทำให้เขาง่วงซึม หรืออาจจะมาด้วยเรื่องชักนะคะ ซึ่งภาวะนี้เป็นภาวะที่ฉุกเฉินที่ต้องรีบมารักษาที่โรงพยาบาลนะคะ ตรงจุดนี้เราก็ควบคุมอาหารในสิ่งที่ทำได้นะคะ ออกกำลังกายก็คือได้บ้างระดับหนึ่งค่ะ